เมื่อเปิดกล่องเรียบร้อยครับ ตรวจเช็คอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับอะไหล่ตัวนี้จะเป็นอะไหล่แผ่นฝาหลังและแผ่นฝาข้างนะครับผมฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นแผ่นชั้นปรับระดับได้นะครับแผ่นชั้นปรับระดับได้จะมีคานกลางนะครับและไม่มีรูยึดน็อตนะครับผม สำหรับแผ่นชั้นหัวตู้นะครับผมจะมีรูยึดน็อตนะครับผมตรงนี้นะครับ จะสำหรับใส่ตัวด้านบนตู้และด้านล่างของตู้นะครับ สำหรับตัวกรอบประตูตู้นะครับผม จะแยกมากับบานนะครับ สำหรับอะไหล่ตัวนี้นะครับจะเป็นสลักตัวใส่ประตูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ปิดบานประตูนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นคานชั้นนะครับผมเกี่ยวชั้นครับผมวางตัวแผ่นชั้นนะครับ และตัวล็อกแผ่นชั้นนะครับผมล็อกกันแผ่นชั้นปรับระดับได้ให้มันไม่ขยับเขยื้อนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแผ่นฝาข้างของตู้นะครับผม โดยสังเกตให้ดีนะครับตัวที่แผ่นรับเหล็กนะครับต้องหันขึ้นด้านบนนะครับกรอบเว้าจะอยู่ด้านหน้านะครับจะเป็นการใส่แผ่นที่ถูกฝังนะครับผม เริ่มต้นการใส่แผ่นฝาข้างนะครับผมยกตัวกรอบประตู ตัวแผ่นฝาหลังขึ้นทับตัวแผ่นกรอบประตูนะครับผมโอเคแล้วก็ยึดน็อตตามทั้งหมดเลยครับ เมื่อตัวประกอบตัวโครงตู้เรียบร้อยนะครับผม ยกตัวโครงตู้ขึ้นครับ เมื่อเรายกตัวโครงตู้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นกรอบตัวประตูตู้นะครับผมจะสังเกตนะครับว่าด้านล่างจะมีพื้นที่เหลือขนาดนี้นะครับ ใส่ตัวกรอบประตูตู้นะครับผมเข้าไปใน ขอบด้านในนะครับ ใส่ง่ายมากเลย เมื่อเราใส่กรอบประตูเรียบร้อยนะครับเช็คให้สนิทนะครับผมว่าแน่นเรียบร้อยยังจากนั้นจะเริ่มใส่แผ่นชั้นนะครับเมื่อเราใส่กรอบประตูตู้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้จะถึงขั้นตอนการใส่ตัวแผ่นชั้นกลางแผ่นชั้นล่างนะครับผมและแผ่นชั้นบนหัวตู้นะครับผม ตัวแผ่นชั้นที่ใส่ล็อกนะครับจะมีตัวน็อต ตัวช่องว่างให้ยึดน็อตนะครับผม ขั้นตอนการใส่นะครับเอียงแผ่นเข้าไปครับผม พอเอียงแผ่นชั้นเข้าไปนะครับผมให้เข้ากับตัวร่องที่รับแผ่นชั้นนะครับผมแล้วก็กดลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนการใส่แผ่นหัวตู้นะครับสังเกตแผ่นที่ใส่นะครับจะมีรูยึดน็อตนะครับผม แผ่นหัวตู้นี่จะใส่จากด้านบนนะครับผมด้านบนของตู้นะครับ ทำมุม 45 องศานะครับให้ลงกับที่จุดรับแผ่นชั้นนะครับผม แล้วก็กดลงไปให้เข้าทั้งสองด้านนะครับ เรียบร้อยครับเตรียมยึดน็อตครับผม ยึดน็อตแผ่นหัวตู้นะครับมี1จุดนะครับ เมื่อยึดน็อตแผ่นหัวตู้เรียบร้อยแล้วครับผมทีนี้จากนั้นนอนตู้ลงนะครับเพื่อยึดน็อตแผ่นด้านล่างนะครับ ยึดน็อตทั้งด้านล่าง2จุดนะครับผม เมื่อนอนตู้ลงนะครับยึดน็อตด้านล่างทั้ง2จุดครับด้านหลังกับด้านบนด้านหน้านี้นะครับผม ขั้นตอนการใส่ตัวบานประตูนะครับผม ตัวประตูนะครับสลักด้านบนนะครับจะเป็นสลักสปริงนะครับผมให้ลูกค้า ไขควงงัดขึ้นมาก่อนนะครับมันจะมีอาจจะฝืดเล็กน้อยเพราะว่าติดรอยสีนะครับผม แล้วก็จะเป็นสลักตัวนี้เป็นสลักยึดด้านล่างนะครับผม ใส่ตัวสลักด้านล่างนะครับ ตัวนี้กดสปริงลงนะครับและยัดเข้าไปตัวให้ตรงกับร่องครับ เรียบร้อยครับผม ดันสลักล็อกให้เต็มที่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวปิดฝาตัวสลักนะครับ สำหรับอันนี้นะครับจะเป็นตัวแผ่นคานสำหรับวางแผ่นชั้นนะครับผมเทคนิคการใส่นะครับ งัดตัวนี้ขึ้นด้านบนนะครับ เรียบร้อยครับวางสี่มุมให้ระดับเดียวกันครับผมแล้ววางแผ่นชั้นได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับตัวใส่แผ่นชั้นนะครับผมแนะนำให้ทะแยงแผ่นเข้าไปนะครับและพลิกแผ่นขึ้นครับผมแล้ววางครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวล็อกแผ่นชั้นป้องกันแผ่นชั้นขยับนะครับผมเทคนิคการใส่นะครับให้ตัวเขี้ยวอยู่ด้านบนนะครับ แล้วเรากดเข้าไปเลยครับผมแผ่นชั้นจะไม่ขยับพลิกแน่นอนครับ